สวัสดีครับพ่อบ้านเกมเพลย์ครับ พามาเปลี่ยนบรรยากาศครับมาดูรีวิวของบ้างนะครับเป็นเครื่องมือช่างนะครับตัวนี้เป็นคีมย้ำนะครับคีมย้ำ rivet nut นะครับก็คือตัวรีเวทที่มีเกลียวอยู่ด้านในนั่นเองนะครับ แกะกล่องออกมาเนี่ยนะครับคือเขาส่งมามันกระแทกนะครับมันก็ ร่วงอยู่ในกล่องนี่แหละครับก็ใส่ให้เข้าที่นะครับ มี quick guide นะครับเป็น manual guide นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่า ดูจาก manual แล้ว ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ วิธีใช้งานก็ไม่ยากนะครับแต่ก่อนอื่นมาดูตัว nut นะครับคือลูก nut นะครับก็คือตัวที่ทำเกลียวนั่นเองนะครับ เขาจะมีมาให้เราทั้งหมด7ขนาดนะครับ7ขนาดก็คือ M3 ถึง M12 นะครับ3 4 5 6 8 10 12นะครับ แล้วก็ถ้า M3 ถึง M5 มีมาให้อย่างละ20ตัวนอกนั้นอย่างละ10ตัวนะครับมาในกล่องนะครับก็คือทั้งหมดมี110ชิ้นนั่นเอง ไอตัวแบนๆที่ถือเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นประแจนะครับเขาแถมมาให้ในกล่องนะครับในชุด เรามาดูอันนี้เป็นตัวปิดหัวนะครับสีดำนะครับทั้งหมดนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเหล็กแกนเกลียวนะครับเอาไว้ยึด ตัวนัทนั่นเองนะครับเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ผมจะสาธิตให้ดูกับ M12 นะครับเป็นลูกนัท M12 นี่เป็นตัวนี้ สังเกตด้านในจะมีเกลียวนะครับตัวนี้จะไปฝังกับชิ้นงานนะครับวิธีทำก็คือเอาแกนของมันเนี่ยนะครับจับคู่กันนะครับตัวใหญ่สุดที่อยู่ในกล่องคือ M12 เนี่ยนะครับ นี่ลักษณะการใส่จะเป็นลักษณะนี้ นะครับแต่ก่อนเราจะใส่ลูกนัทเนี่ยนะครับ เราต้องเอาแกนตัวเนี้ยนะครับ แกนตัวเนี้ยที่ผมถืออยู่นะครับ เอามาใส่กับตัวคีมย้ำก่อนนะครับ มันจะมาคู่กับตัวนี้ครับหัวปิดตัวหัวปิดก็จะเป็นคู่กันอย่างนี้ นี่นะครับ คือมันจะจับคู่กันมาพอดีนะครับเนี่ยมันจะสอดได้ลักษณะนี้ นะครับลักษณะการใช้งานนะครับ ง้างคีมออกครับผม แล้วก็หมุนตัวบนนะครับมันจะมีตัวด้านบนเนี่ยนะครับ นี่ให้ง้างออกนะครับง้างให้สุดก่อนนะครับแล้วหมุนออก นะครับ หมุนตัวหัวมันเนี่ยหัวคีมเนี่ยนะครับออกเราจะเจอด้านในนะครับนี่ เป็นแท่งด้านในเป็นแท่งโครเมียมเนี่ยนะครับ นี่ให้ดูที่หัวมันนะครับมันจะมีตัวปิดเห็นไหมครับตัวปิดก็จะมาคู่กันเราจะใช้นัดเบอร์อะไรก็จับคู่ให้ตรงกันนะครับ ลักษณะการใส่ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ใส่ให้ดูนะครับ วิธีการใช้คีมนะครับเดี๋ยวให้ดูคีมหรือว่าประแจที่เขาแถมมาเนี่ยเป็นประแจแบนๆเนี่ยนะครับ เขาจะแถมมาให้ใส่ได้ทุกเบอร์นะครับ เนี่ยวิธีการใส่เอาออกก็ประมาณนี้แต่จริงๆผมใช้มือเฉยๆก็ออกแล้วนะครับอันนี้คือเขาแถมมาให้เผื่อขันแน่นเกินไป นะครับตัวแกนด้านบนที่เป็นโครเมียมเนี่ยมันจะเป็นสปริงนะครับนี่ มันจะยุบได้นะครับเราใส่แกนเหล็กเนี่ยนะครับด้านฝั่งที่เป็นเหลี่ยมน็อตเนี่ยนะครับให้ลงไปด้านล่างแบบนี้ นะครับมันจะมีเกลียวเท่ากันทุกเกลียวเห็นไหมครับแต่ว่าถ้านัดเบอร์ใหญ่หัวเกลียวด้านบนก็จะใหญ่ตามนะครับ ร่องเกลียวก็จะใหญ่ตาม แต่อันนี้นะครับเราจะใช้M12 เนี่ยนะครับให้เอาด้านเกลียวที่ผมบอกนะขึ้นด้านบนเอาเหลี่ยมน็อตเนี่ยลงมาเนี่ย นะครับแล้วใช้ตัวโครเมียมเนี่ยนะครับครอบเพื่อล็อกตำแหน่งมันไว้นะครับแล้วใช้หัวสีดำตัวเนี้ยด้านบนเนี่ยนะครับใส่เข้าไปเลย นะครับแล้วหมุนลงนะครับหมุนแค่ตึงมือนะครับไม่ต้องตึงมากเดี๋ยวจะหมุนไม่ออกนะครับแค่ตึงมือก็อยู่ละนะครับ นี่ใส่ไปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอาที่ปิดหัวน็อตใส่เข้าไปนะครับใส่ให้ตรงกับ ตัวน็อตตัวแกนน็อตนะครับมันจะจับคู่กันมาอย่างที่ผมบอกพอดีนะครับถ้ามีอยู่ในมือจะใช้ง่ายอยู่หรอกนะครับ นี่ใส่เข้าไปลักษณะนี้ นี่ครับ นี่ต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เอานัทนะครับก็คือตัวลูกมันเนี่ยใส่เข้าไปโดยเอาด้านที่มันเป็นแป้น ก็คือเป็นตัวที่มีแป้นยื่นเนี่ยคว่ำลงนะครับ แล้วดันเข้าไปในชิ้นงานนะครับต้องไปเจาะรูชิ้นงานให้ใหญ่กว่า ลูกนัทตัวนี้นะครับโดยที่ให้หัวแกนเหล็กเนี่ยโผล่ขึ้นมาประมาณมิลนึง นะครับ โผล่เยอะก็ได้ครับแต่ว่า แลแล้วมันจะหนีบแน่นเกินนะครับให้ยิ่งโผล่เยอะก็ยิ่งแน่นนะครับ นี่ครับพอใช้งานจริงผมจะใช้ให้ดูกับน็อต M6 นะครับเป็นลูกเขาเรียกว่าเป็น ลูกนัท M6 นะครับเนี่ยเราใช้สว่านดอก JD แบบนี้ก็ได้เจาะเหล็ก 1.5 มิลนะครับ เนี่ย 1.6 1.5 1.6 มิลที่เราใช้กันปกติทั่วไปเป็นเหล็กกล่องนะครับขนาดนิ้วครึ่ง เนี่ยหมุนเจาะเข้าไปเลยครับ เนี่ยเจาะเข้าไปใช้ดอก JD เนี่ยกับสว่านไฟฟ้าไร้สายนี่นะครับหมุนเข้าไปก็ไม่ยากนะครับ แนะนำให้เจาะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าลูกนัทอย่างที่ผมบอกนะครับ ใหญ่กว่าลูกมันเนี่ยนะครับ พอที่บ่ามันเนี่ยตัวบ่ามันเนี่ยจะเข้าไปค้ำพอดีนะครับนี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ใส่เข้าไปได้บ่ามันต้องค้ำอย่างนี้ นะครับไม่ใช่หลุดเข้าไปทั้งอันไม่ใช่นะครับต้องเอาบ่ามันค้ำ พอค้ำได้ที่นะครับ ได้รูแล้วเราก็เอาไปใส่ตรงคีมย้ำนะครับ ให้ง้างมันออกให้สุดนะครับแล้วก็หมุนลูกนัท M6 เนี่ยนะครับอันนี้ผมใช้เป็น M6 นะครับ หมุนเข้าไปนะครับหมุนเข้าไปโดยที่ ให้ด้านท้ายมันเนี่ยนะครับคือเหล็กแกนเนี่ยโผล่ขึ้นมาประมาณสักมิลนึงนะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับถ้าโผล่เยอะก็จะแน่นนะครับถ้าโผล่น้อยก็จะพอดี ถ้าไม่โผล่เลยก็จะหลวมนะครับลองดูผมประมาณนี้ก็แน่นพอดีนะครับ ให้เราง้างออกแล้วใส่เข้าไปในชิ้นงานนะครับ แล้วก็ บีบครับดันนะครับดันคีมให้ลูกนัทชนเข้าไปกับชิ้นงานนะครับแล้วก็บีบเดี๋ยวผมให้ดูมุมข้างนะครับ นี่ครับกดเข้าไปง่ายไหมครับนี่เรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วให้ง้างคีมออก นะครับ ง้างคีมออกแล้วหมุนครับ หมุนนะหมุนตัวนี้ครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ พอหมุนทวนเข็มนาฬิกามันก็จะค่อยๆหลุดออกนะครับ นี่จะค่อยๆหลุดออก ตอนนี้ลูกนัดเราก็เข้าไปติดอยู่กับ ชิ้นงานแล้วนะครับ เรียบร้อยไม่ต้องใช้ เขาเรียกว่าไม่ต้องต๊าปเกลียวนะครับ ให้มันยากนะครับ อันนี้ง่ายสุดแล้วนะครับ ลองครับลองใส่น็อต M6 เข้าไปนะครับ นี่ผมมีน็อต M6 ผมก็จะใส่เข้าไปนะครับน็อตตัวผู้ M6 ใส่เข้าไป นะครับ ให้เราเข้าใจง่ายๆ ก็คือมันจะเป็นตัวสร้างเกลียวนั่นแหละนะครับ ตัวทำเกลียวกับชิ้นงานนั่นแหละนะครับ ให้ง่ายนะครับ เพราะว่าเหล็กบางเราต๊าปเกลียวไม่ได้นะครับ ถ้าต๊าปเกลียวแล้วมันจะไม่เป็นเกลียวนะครับ นี่แต่ถ้าเป็นชิ้นงานหนาๆนะครับ ก็แนะนำให้ต๊าปเกลียวนะครับ อันนี้ให้ดูมุมข้างนะครับ เจาะรูนะครับ ใช้ดอก JD เหมือนเดิมนะครับ เจาะรูให้ใหญ่กว่าลูกนัด นะครับ แล้วก็ใช้คีมนะครับ ดันเห็นไหมครับ ใส่ลูกนัดเข้าไปแล้วนะครับ ลูก rivet nut เนี่ยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วแล้วกดเข้าไปแล้วก็บีบ มันก็จะหนีบครับ มันด้านในมันก็จะถูกดึงมันหนีบกับชิ้นงานนะครับนี่รัดออกแล้วเราก็หมุนออกครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ หมุนออกนะครับ นี่ ลักษณะนี้นะครับ ก็ นี่ครับ เวลาทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ผมจะยึดกับชิ้นงานให้ดูนะครับ อันนี้ผมยึดกับเหล็กฉากนิ้วครึ่งนะครับ ยึดก็คือเราทำให้ดูว่าลักษณะการเอาไปประยุกต์ใช้งานก็ประมาณนี้ เอาไว้ยึด ของนะครับ บางทีเรา มีเสาจอดรถหน้าบ้านนะครับ เราอยากจะเอาอะไรไปยึดมันนะครับ เราจะไปนั่งต๊าปเกลียว เสาหน้าบ้านอยู่ที่เป็นเหล็กก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ เจาะรูเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ลูกนัดแล้วก็บีบเข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับที่เป็นชิ้นงานความหนาประมาณสักไม่เกิน5มิลนะครับ ผมว่ากำลังสวย ถ้าหนากว่านั้นก็ หนากว่า5มิลขึ้นไปก็แนะนำให้ต๊าปเกลียวดีกว่านะครับ ประมาณนี้ นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ถ้าเราเจาะได้ตำแหน่งนะครับ เจาะให้ดีนะครับ ถ้าเราวัดดูแล้วก็จะได้ ถ่ายระดับน้ำดูเราก็จะได้ระดับพอดีนะครับ หวังว่าคลิปผมนะครับ จะทำให้ เห็น งานว่าออกมาเป็นยังไงนะครับ ใช้เครื่องมือลักษณะไหนให้เหมาะสมนะครับ ถ้าคลิปผมมีประโยชน์นะครับ ฝากช่วยกดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ วันนี้พ่อบ้านเกมเพลไปแล้วครับผม สวัสดีครับ